เพราะว่าฝั่งนี้ก็
เอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแตกเอาแล้วอยู่ที่เสกสรรว่าไงเอามงมาเรียบร้อย
นะครับโอ้นะครับ
6-7นะครับเอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง
บอด
ยกสองปักเข้าไปเรียบร้อย
นะครับตีเหลี่ยมดีนะครับ
ทายคุณเสกโลโซญี่ปุ่นชัดเจนขอบคุณมากครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าเสกสรรปักเข้าไปเรียบร้อย
แต้ม6-7นะครับเสกสรรโยงโป่งหลัง
6-7นะครับ
ซื้อเกมยกของ
เอายกขึ้นไปเอายกล้นเสียหายแน่นอนเสกสรรว่าไงปักเข้าไปเรียบร้อย
นะครับตีเสมอเรียบร้อยเป็น7
ตอนนี้แต้มเท่ากันที่7-7นะครับกับ เสกสรรเสิร์ฟมาสุชาติเปิดหัว กองหน้ายกเข้าไปสุชาติว่าไงปักเข้าไป
นะครับ
7-7นะครับเอาเสิร์ฟไป
ไปลูกนี้ง่ายนะครับเสกสรร
เสกสรรเปิดหัว ยกขึ้นมาเสกสรรว่าไงเอามง
ตีเกี่ยวรองเท้าได้ผู้กองยอดเข้าไปลูกนี้ล้นนะครับเสกสรรชุบเข้ามา 2
เอายังได้อยู่เอายกล้นไปอีก ปักเข้าไป โอ้โห
โอ้โห
ยกล้นนี่โดนทำโทษแน่นอนนะครับ
เกี่ยวนะครับ
วันนี้ถือว่าคนเยอะครับที่สนามสัมภวุฒินะครับ
เสกสรรนะครับเสิร์ฟที่ซ้ายที่จุฑานะเปิด
เอาเปิดหนึ่ง ยกสองสุชาติว่าไงปักเข้าไปโอ้
ไหลลูกนี้รู้สึกว่าจะห่างนิดนึงแต่ตีเหลี่ยมด
โหลงเส้นด้วย
ี นะครับ ได้แค่
แต้มเท่ากันนะครับ7-7นะครับแต่ก็กลมๆ12 โลเกม12นะครับ
แต้ม7-7นะครับ
เอาเสิร์ฟไปเสกสรรเปิดหนึ่ง
เข้าหน้าขวา
ยกสองเสกสรรว่าไงปักเข้าไปเรียบร้อยดี
ตีมาดี ยังยื้อได้นะครับสกอร์ตอนนี้
สมาชิกที่ชื่นชอบเกม ชิงเงินรางวัลมาได้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
นะเสิร์ฟที่มานะครับที่เตียบ่อน้ำนะเปิด
เอายกเข้าไปเอาสุชาติว่าไงเอามงไปเปิดหนึ่ง
กองไหลไปไหนนะครับหัวเสา โอ้โหสุดเหยียดใส่สันได้ไหมไหลเข้ามา
ยกสอง เอามงมาหลังโอ้ยโศกเสกสรรเบรกไม่อยู่นะครับ
โอ้โหชน นะครับ ลูกมันล้นมาแล้ว
โอ้โหเสกสรรวิ่งมามงแล้วก็
นะครับ
ชนเน็ตชนตะข่ายนะครับฟาวนะครับ
เขาให้
ปักทั้งวันนะครับเจ็บคอตั้งแต่เมื่อคืน
7-7นะครับ
อยู่ที่รามอินทรากับที่สี่
สุชาตินะครับ มีเป๋
เปิดเข้าไปเอาเสกสรรมงยอด
มียอด
เอาแล้วฝั่ง
แต้มนะครับ
เจ้าบ้านนะครับขึ้นนำไปแล้วครับ8-7
นี่ขยับ
เอาเปิดหนึ่ง
ขวา
ยกสองเสกสรรมองแล้วปักเข้าไป เรียบร้อย
ตีแต้ม7-8นะครับเกมเสิร์ฟเสกสรร
7-8นะครับผู้กองเปิดหนึ่ง
หลัง
ยกสองสุชาติมงไปโอ้ย
ตีไปโอ้โหตีเน็ตลงนะครับ
8-7
แต้ม8-7นะครับ
เอาเธอไปเสกสรรเปิดหนึ่ง
กองนะครับเสิร์ฟที่ซ้ายไป
ยกสองเอาเสกสรรว่าไงมงมาโดนหัว
สันไหลมาลูกนี้ ตีมาโอ้โหตรงหัวนี่ครับส่วนสูงได้เปรียบ
เอาแล้ว โอ้โหยกล้นอีกแล้วครับผู้กองนาด
ตีตรงหัวนะครับก้มรับหัวง่ายๆลูกนี้เรียบร้อย
ปักเข้าไป
นะครับ
7-8 เอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะครับ
อยู่นะครับ โอ้รู้สึกว่า
เสกสรรสุดยอดใช่ครับเสกสรรต่อ 3-1 ครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามหัวนะครับ แต่ตอนนี้เสกสรรแต้มตามอยู่ที่1แต้มนะครับ
แต้ม8-7 นะครับ
8-7 นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง
สุชาตินะครับเสิร์ฟจี้ซ้าย
ยกสอง
เสกสรรไหลมา
ปักเข้าไปเอาโดนแล้วเรียบร้อยไหมอยู่ที่สุชาติ
ตีมามีเกี่ยวได้อีกแล้วนะครับ ป้อนเข้าไปพี่สุชาติระเบิด
ปักเข้าไป
ตีไปตะก็ออกนะครับ
โอ้โห สนามเบลเลอร์เบล่านะครับสุชาติโมงออกนะครับ
จังหวะนี้ก็พยายามที่จะมงไปหน้าขวา
สุชาติคิดว่าจะตีหนีเสกสรรนะครับแต่ว่าตีออก
ทางมัน ออกนิดเดียวนะครับ
7-8นะครับ
แต้ม7-8อยู่นะครับเสิร์ฟจี้มาหาพี่เตี้ยบ้างนะครับเปลี่ยนมุมเสิร์ฟบ้าง
เอาเสิร์ฟมาพี่เตี้ยเปิดหนึ่ง ยกเข้าไป
เอาจังหวะนี้ต้องแก้
ปักเข้าไปดูเรียบร้อยไหมเอาแล้วเสกสรรปักเข้าไป
โดนเกี่ยวไหลเข้ามา เสกสรรทับทอง
เอาแล้วครับแต้มไล่มาเท่ากันนะครับที่8-8
เจาะ เสมออีกครั้งมาเปลี่ยนมุมจี้บ้างนะจี้มาหาพี่เตี้ยนะเปิดไม่ดีก็ไม่ยก
เปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่กอง เอาโมงออกเอาแล้วสุชาติโมงออกไป2 ลูก
ตอนนี้นะ จุดบอลมาฝั่งหน้าขวานะ
ตอนนี้ฝั่งเสกสรรขึ้นนำไปแล้วครับ 9-8 เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง
ทางด้านเสกสรร เสิร์ฟมาสุชาติเปิด
ยกสองเอาสุชาติว่าไงปักเข้าไปเสกสรรเกี่ยวติด
ไหลลงนี้ห่างตีไปโดนเกี่ยวเสกสรร
เอายกเอายกล้นมาหรือเปล่า
เข้ามาตีจอ
โอ้เอาเสกสรรฟาว
ฟาวอีกแล้วนะครับเบรกไม่อยู่
โอ้โหป๋าเตี้ยบ่อน้ำอาศัยกินลูกฟาวนะครับ
นำ
แกถอยไม่ทันนะครับมองดูว่าเสกสรรจะฟาวตอนไหน8-9เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง
จี้ขวามีเป๋นะครับ
ยกสองเสกสรรปักเข้าไปโอ้โหปักออก
ไหลเข้ามาได้ไหม ตีออกเป็นแต้มนะครับ
เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่ที่9-9
ร้อยเป็น กองครับเสิร์ฟจี้ซายอีกครั้งหนึ่ง
เอาเปิดห้นึ่ง ยกสองเอาอยู่ที่เสกสรรปักเข้าไป
ได้ขยับมาอีกครั้งหนึ่งมา
แต้มเท่ากันนะครับตะกร้อคู่นี้เตะเกม12นะครับ
แต้ม9-9นะครับ
9-9เอาเสกสรรเสิร์ฟมา
โยงหลังมาหาพิสุชาตินะเปิดเอ้าเปิดหลุดได้แต้มนำอีกครั้งหนึ่งเป็น11
เปิดหนึ่งเอา
10-9 นะครับโอ
เอาแล้ว 10-9สุชาติเปิดหลุดนะครับเปิดไปข้างหน้าเน็ตนะครับผู้กองเข้าไม่ทัน
้ มุมเจาะนะครับมาเจาะ ทะลุที่ตัวทำนะครับ พิสุชาติที่เปิดหัวไม่ดีนะครับ นำเป็น10-9แล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้เสกสรรขึ้นนำที่10-9
แต้ม10-9นะครับ
เอาเสิร์ฟมา
โยงหลังจุดพุมา
เอาเปิด เอายก
กองก้อนเข้าไป
ปักเข้าไปเรียบร้อย
ก็ได้งง เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม9-10นะครับ
9-10นะครับ เอาเสิร์ฟไปเสกสรรเปิด
หน้าขวาข้างไม่ถนัด
ยกเอาแล้วเปิดห่างยกห่าง
นี้
เอาเปิดหนึ่ง
ตีสาดยาวมาโดนเกี่ยวผู้กองไหลเข้าไป
ยกสองอยู่ที่สุชาติ ปักเข้าไปโดนเกี่ยวโอ้โหยกเข้ามา
สุชาติตีไปเกี่ยวได้นะเข้าหน้าซ้าย เสกสรร
เสกสรรโดนมาโดนเกี่ยวเอาแล้วผู้กองหน้ายกไปเสกสรร
ไปพี่สุชาติ
ปักเข้าไปโอ้โห มาแล้วครับแต้มเท่ากันนะครับ
10-10
10-10นะครับ
พอคู่นี้นะครับ
โอ้โหโค้ชก็เยอะเหลือเกินนะครับ ครับเลยไปรษณีย์บางนามานิดนึงแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ปักเข้าไปเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่สุชาติปักเข้าไป เอาแล้ว
โอ้ดำอีกครั้งหนึ่งขึ้นแท่นไปแล้วนะเป็นเดียวเกม
โอ้โหโดนแง่งของสุชาตินะครับ
เป็น11
ขึ้นแท่นไปเลยนะครับ
เม็ดเดียวเกมนะครับ
เกมไม่เกมนะครับ11-10เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เป้าเรียบร้อยโอ้ยังไม่เกมนะครับเสกสรรยังล็อกได้อยู่ นี่ครับกองเชียร์ท่านผู้ชมก็ยืนติดเส้นนะครับโอกาสที่นักกีฬาจะ หลุดมีเยอะนะครับถ้านักกีฬาแฟน FC หลบไม่ทันนะครับ
แต้มนะครับ
10-11นะครับเอาเสกสรรเสือมาเตียเปิด
ที่มาหา ที่เตี้ยบอล
กองยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าสุชาติปักเข้าไปเอาโดนเกี่ยวหลังเท้าเข้ายกวิ่ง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  ไม่ทันแล้วครับ
ยังอยู่นะครับ
ครับเกมไม่เกมนะครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2ของทีมงานเจ้าสนามบางนานะครับผู้กองหน้าสุชาติเตี้ยบ่อน้ำนะครับ 11-10 เกมไม่เกม
ฟองครับ
โอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
นะครับ
ออกไปนิดนึงนะครับออกมากออกน้อยก็ถือว่าออกนะครับ
นะครับ
10-11นะครับเสกสรรต้องไล่ให้ทันนะครับ
เสกสรรบ้างนะครับ
เอาเปิดหนึ่งกองหน้ายกเข้าไปอยู่ที่สุชาติปักเข้าไป
ถือว่ายกนิ่งนะสำหรับ
ทักทายทั้ง95ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ
เป็นกลาง
มีตะกร้อดีๆที่ไหนแอดมินจะตามไปไลฟ์สดให้ดูจนถึงสนามนะครับ ติดตามทางเพจไว้เลยนะครับ
แต้ม11-10
11-10 เกมไม่เกม
เดียวเกมนะครับ
เปิดหนึ่งเอาแล้วเอายกไม่ยกห่างด้วย
ไหลเข้ามาเสกสรรตียาว
เอามงมากองหน้าเปิด
น่ารับ
ยกอยู่ที่สุชาติเอายกล้น โอ้จบเกม กองหน้าสุชาติเตี้ยบ่อน้ำเอาชนะ
ของเจ้าถิ่นนะครับทีมงานบาง
เจ้าเสกสรรทับทองนะครับไปด้วยสกอร์ 12-10นะครับอย่างสุดมันครับ
อดีตทีมชาติไทยไปได้ด้วย